สบายดีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มุมคือสิบ่ได้เปลี่ยนมุมก่อน หามุมให้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยังก็จะไปต้องแต่ถ่ายพี่น้อง ยากคือเก่า อยู่กับลูกสามคนพี่น้อง สิดังไพ่หนึ่งเขา คืนยังบ่ได้มาพี่น้องเพราะว่า ข้าวเย็นมันหลายเนาะเฮาก็อุ่นแต่ข้าวเย็นกินก่อน คันมันเต็มหวดเด้พี่น้อง เต็มหวดกะ เขาทำเอเอาไปติ๊บหนึ่ง ตัวนี้ เขาไปเวียกพี่น้องไปมั่างเฮือนนั่นแหละ ลูกนอนแล้วก็ลงมาเห็ด ข้างมาก่อน คันสิเอามานอนอยู่รุมมันก็นอนบ่เฮิง อยู่เทิงน่ะลองเบิ่ง มันลมพี่น้อง คันกาว่ากินบ่เบิดมันสิเหลือหลายแล้วเฮาก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เฮาก็บ่มาอุ่นข้าวเย็นกินก่อน กินเบิดแล้วจังมาเอาใหม่ คันมาซ้อนกันไว้นั่นบ่ได้ ทิ่มเสียดายข้าว ต้องเอาสามงุมพี่น้อง ว่าสิไปถ่ายคลิปพี่น้องบ่มีผู้อยู่นำลูกให้ ยิ่งแม่ก็ไปไปเบิ่งไปแย่งนำ ไปหมางเอาเพื่อนเพื่อนเก่า มาเฮ็ดเพื่อนครัวมาต่อเพื่อนครัวไป ร้อย มุ เสาเก่าต้นผู้พี่น้องสามคนสามตะเปียกนะสิเอาลงได้หรือบ่ ขังล่มได้นี่นะ คันเอาออกมันก็ลงไปเลยเลย ว่าอยากไปถ่ายคลิปเขามั่งเขายังกับบ่ได้ไปพี่น้อง ข้าวเย็นก็จนเต็มหัวเช้านี่ มันเลยโยบลงพี่น้องเต็มหัวมันก็โยบลงคันเฮามาเขาใส่มันผัดอุ่นบ่เบิดเสียดาย เฮ็ดถูกเฮ็ดยากเนาะเพื่อสิได้เป็นเขาว่า ถิ่มอีหลากอีเรืออะไรก็เสียดายพี่น้อง ขังลม นั่นแหละดังไฟแต่ละเทื่อนะ ลมหนาวพี่น้อง จะได้ก็ฝากเบิ่งฝากส้มคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่เทิงขันกดกดแชร์ดอกพี่น้องกดไลค์ให้ซื่อๆก็พอกดแชร์แล้วก็เออกดไลค์แล้วก็เบิ่งคลิปให้พี่น้อง แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ท่านก็บ่อยากกล้าปานใดเจ้านี่ กระเพาะขึ้นแล้วกินข้าวบ่อยากแซ่บปานใด หากเขาจนเบิดบ่ว่าลงจ่วยๆ ยิ่งแม่ผู้เมื่อยก็บืนไปนำเขาพี่น้อง บอกว่าหลานนอนแล้วสิเขาไปเข้าอันเขาไปตามก้นเขา ให้ยิ่งแม่เอาหลาน เต้าบ่อยู่ได้พี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกดีกว่าเราบ่ะ ติดแล้วบ่วะ หน้ากระซิวขึ้นโอ้เจ็บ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 ซิว อย่าพาหมดอย่าพาให้น้องนอนตื่นก่อน หมดแดงค่ะกับมาเมื่อนี้ มาเขากับเมื่อพุ่นคือเก่าดอก เขามาเวียกเขา คือสิติดแล้วแหละ เที่ยวขึ้นไปกล้วยอูลูกพี่น้อง เบิ่งดูเดินนี่ เด็กๆทำความสะอาดเมื่อวานนี่ ตื่นบ่ น้องตื่นบ่ กินยัง สบายดีปะลุง ฮ่าโธ่ เดินพี่น้องเป็นแล้วเนาะ เป็นหูเป็นตา พี่น้อง อยู่กันกุ๊กกุ๊กหมุหมุ เพื่อนซ่านกับปัดละหอบหนึ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งบัดเขาคนแป้นมาอีกพุ่นละพี่น้อง คนแป้นคนใหม่มา สิได้ซำใด เสียได้ไหนต่อไป ข้างหดเขาก็เด้อบัดนี้เด้อ บ่มีหดคนพี่น้องเอ้ย บ่มีหดคนไปซอย เออติดแล้ว ไฟติดแล้วพี่น้อง มาข่าววังเศร้านี่สิหนึ่งไว้แหละ มือหนึ่งห่อนเดี๋ยวสิลงมาข้างไว้ ลูกนอนกับบ่อึดแต่เวียกพี่น้อง อยากถ่ายคลิปแน่ ผักมีซีส้มก็อยากปลูกอยากหว่านหว่านแล้วเทื่อหนึ่งบ่ได้แล้วก็สิทุบแซ่ สิหว่านใหม่พี่น้อง หน้าน้องเด้ซะ สิขึ้นมาทุบในผักหอมป้อมอยู่เทิง พี่น้อง เป็นดอกก็ได้มักตัวแห้งนี่ เก็บกินกับป่นกับแจ่วได้ละ ถ้าแม่เก็บอยู่ เสียยังได้ทุบเนาะ โอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตกับท่านั่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เปลี่ยนท่านั่งกินข้าวให้เด้อว่ามันตีโพดว่าซั่น เจ็บหลังพี่น้อง เจ็บหลังอุ้มลูกหั้นเด้ เริ่มเจ็บอีกแล้วนี่นะ เจ็บสูงเบื้องนี่ หวานละสองถุงออกน้อยเดียวมันยังมาแย่ม หวานแล้วผัด บ่ได้รดน้ำพี่น้อง ความยากนะบ่อยากให้ว้าว โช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  สิว่าแนวใดซะ นอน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  นอนเด้อนอนเด้อนอนเด้ออืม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 